อย่างที่รู้กันนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าตะวันฉายเตะซ้ายรุนแรงแล้วก็เร็วมากนะครับ ที่ต้องทำก็คือบังแข้งซ้ายตะวันฉายได้แล้วก็ตอบโต้ให้ได้ทันควันซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็ ผมศึกษาจากไฟท์ที่เขาชกกับโจแล้วผมเห็นว่า จังหวะไหนที่แบบโจทำได้ดีแล้วผมก็สามารถ เอามาฝึกฝนได้เหมือนกันครับ แล้วก็หลาย ๆ จุดที่ผมมองว่าผมจะเอาชนะตะวันฉายได้ ผมก็พยายามซ้อมตรงนั้นให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หมัดที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็การไม่เดินทื่อๆไปให้ตะวันฉายถีบเหมือนไฟท์ที่แล้วนะครับ ก็ผมมองว่า ไฟท์นี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วผมมั่นใจว่าผมจะเอาชนะได้แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกติกามวยไทยถ้ามองว่าตะวันฉายชกเยอะกว่า ก็จริงครับผมชกผมกลับมาชกมวยไทยแค่ ไม่กี่ครั้ง แต่ผมมองว่าผมชกมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มันอยู่ในชีวิตผมมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ผมว่ามันไม่ได้มีจุดได้เปรียบเสียเปรียบอะไรมาก ถ้ามองไปที่กติกามวยไทยนะครับ จุดจุดที่แตกต่างจากคิก boxing คือใช้ศอกได้กับปล้ำนะครับ ซึ่งผมมองว่าปล้ำตะวันฉายก็ไม่ได้ปล้ำเข่าแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น การใช้ศอกของตะวันฉายก็ไม่ได้แบบ คมหรือใช้บ่อยขนาดนั้น ซึ่งผมมองว่ามันไม่ได้เป็นจุดได้เปรียบในการยกกติกามากนะครับสำหรับผมผมไม่มองว่ากติกาจะเป็นข้อได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ผมไปมองที่จุดเด่นของตะวันฉายมากกว่าว่าการเตะแข้งซ้ายที่น่ากลัวของน้องแล้วก็การต่อยแบบฉลาดเข้าทำที่ดีของตะวันฉายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่า หาวิธีรับมือไว้ทุกอย่างแล้วครับ จริงๆอ่ะถ้ามองถึงเรื่องอายุนะครับ ผมมองว่า ก็ด้วยตะวันฉายนะครับอ่อนกว่าผมตั้งเกือบสิบกว่าปี น้องมันก็อาจจะมีแรงฮึดมีอะไรที่ที่มากกว่าผมหรือ recovery หายเหนื่อยเร็วกว่าผมก็จริงแต่ว่าด้วยวัยที่ผมสามสิบสี่น่ะ ผมยังซ้อมได้เหมือนเดิมยังเล่นเชิงได้เหมือนเดิมยังเตะเป้าได้เหมือนเดิม แล้วก็ ผมยังร่างกายฟิตแบบต่อให้มันไม่แบบเหมือนตอนผมยี่ห้ายี่หกแต่ผมมั่นใจว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านั้นสักเท่าไหร่ ผมมองว่าห้ายกเนี่ยผมต่อยได้สบายสบายไฟท์ที่แล้วที่ผมแผ่วๆในช่วงปลายยกห้าเนี่ยเพราะผมมองว่าคือผมมาไม่ได้ซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บมาแบบหลายเดือนเพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็เห็นว่าผมมาถอน เพราะว่ากล้ามเนื้อน่องผมฉีกแต่ทีนี้พอกลับมาเนี่ยมันหายแล้วก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถซ้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องซ้อมแบบประคองเพื่อไม่ให้มันเจ็บอีกมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ถ้าเราพูดไปมันก็เป็นการแก้ตัวแต่ผมมองว่าไฟท์เนี่ย ผมจะกลับมาทำให้มันดีกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ผมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะว่าผมไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยห้ายกเนี่ยผมต่อยได้สบายๆครับถ้าชนะไฟต์นี้นะครับก็อย่างที่รู้กันว่าผมได้ถูกสถาปนาเป็นแชมป์คิก boxing ของ ONE Championship ก็ถ้าชนะไฟต์นี้จะเป็นแชมป์สองกติกา ซึ่งมันเป็นเป้าหมายในชีวิตการชกมวยของผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมองว่า นี่คือเป้าหมายสูงสุดในการชกมวยในวันนักกีฬาของผมนะครับเพราะว่าแชมป์สองกติกามันสามารถแบบทำให้ เห็นว่าผมอ่ะเดินมาถึงจุดสูงสุดของกีฬานี้แล้วครับแล้วก็ถ้าเป็นแชมป์ขึ้นมาจริงๆก็ยินดีที่จะป้องกันแชมป์ทั้งมวยไทยและคิก boxing ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ จะไม่เลิกชกแน่นอนแล้วก็จะชกจนกว่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆจนกว่าร่างกายผมจะเดินไม่ไหวแล้วชกไม่ไหวแล้วจะชกให้ทุกคนดูจนกว่าแบบ มันจะไปถึงที่สุดจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแค่มีความสุขกับการที่ได้ขึ้นเวทีครับถ้าพูดถึงเรื่องแบบรายได้หรือเรื่อง อ่าความสำเร็จในชีวิตผมมองว่าผมได้หมดแล้วอ่ะ ทีนี้เป้าหมายก็คือการแค่แบบขึ้นไปชกแล้วมีความสุขทำให้ทุกคนดูให้ทุกคนที่มาดูมีความสุขก็พอแล้วครับจริงๆตะวันฉายอยากชิงแชมป์คิก boxing ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับผมผมยินดีเสมอถ้าถ้าทาง ONE จัดผมยินดีที่จะชกตะวันฉายกี่ครั้งก็ได้กี่รอบก็ได้ครับแล้วผม happy ที่จะชกกับน้องเพราะผมรู้สึกว่าผมมีความสุขในการได้ชกกับคนเก่งทุกครั้งที่เราขึ้นไปได้ชกกับคนเก่งๆเรารู้สึกว่ามันคือการพิสูจน์ตัวเองแล้วยิ่งเปลี่ยนกติกามากติกาที่เราได้เราถนัดกว่ามันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้องมันเก่งขึ้นได้แค่ไหนเราก็เอาชนะน้องมันได้หรือเปล่าในกติกานี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกนะครับผมว่าจบไฟต์นี้แล้วชิงแชมป์คิก boxing อีกทีเลยก็ยินดีครับอ่าน้ำหนักตอนนี้ปล่อยๆซ้อมเสร็จก็เหลือเจ็ดสิบสามครับพี่น้ำหนักไม่ค่อยมีปัญหาครับก็เดี๋ยววันเข้าโรงแรมก็น่าจะเหลือสักเจ็ดสิบสองครับคุมสบายๆครับสำหรับแฟนๆที่ อ่ารอคอยไฟต์นี้นะครับก็ ผมมั่นใจว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เชียร์ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากสำหรับคนที่ไม่เชียร์ครับไม่แคร์ครับ ด่าได้ครับ แต่อย่าให้เห็นหน้านะครับ